สวัสดีครับ jinbosaraus ครับ คอนเทนต์นี้นะครับก็สร้างมาเพื่อสนอง need เหล่าบรรดาเด็กหนวดยุคปลาย 90 ถึง 2000 ต้นๆนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะทันกันนะครับกับเครื่องเกมสุดฮิตอย่าง PlayStation 1 เครื่องเกมในความทรงจำของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วย พูดแล้วก็คิดถึงนะครับกับ moment ที่นั่งดูพี่ชายเล่น Resident Evil เพราะว่าผมเนี่ยไม่กล้าเล่นเองครับ <laughs> นอกเรื่องกันมากพอแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็พาทุกคนมาพบกับ 5 เกมมาสไรเดอร์ในความทรงจำบน PlayStation 1 จะมีเกมไหนที่เพื่อนๆเคยเล่นกันบ้าง เราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เกมแรกนะครับกับ Kamen Rider Ryuki วิดีโอเกมนั่นเองครับ เกมสุดฮิตของชาวเรานะครับ รู้สึกว่าผมเนี่ยจะ footage จากเกมนี้มาใช้ค่อนข้างบ่อยฮะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยครับออกมาครั้งแรกในปี 2002 นะครับ พร้อมๆกับตัวซีรีส์เลย ระบบการเล่นหลักๆนะครับก็จะมีอยู่ 4 โหมดด้วยกันนั่นก็คือ โหมดเนื้อเรื่อง โหมด Arcade ซึ่งทุกครั้งที่เล่นเกมจบเนี่ยครับตัวเกมนะครับจะทำการสุ่มมาสไรเดอร์ตัวใหม่ๆมาให้เราได้เล่นกันนะครับ ซึ่งตัวแรกๆที่ผมมักจะสุ่มได้เนี่ยไม่ไทเกอร์ก็เป็นอิมเพลเลอร์ครับซวยหน่อยก็ได้พวกมิลเลอร์มอนสเตอร์มาเล่น <laughs> แต่สุดท้ายมันก็ต้องได้ครบทุกตัวเนาะและโหมดทำลายมิตรภาพอย่างโหมดผู้เล่น 2 คนนั่นเองครับ ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมเล่นกับพ่อครับและพ่อผมใช้มาสไรเดอร์ไลอาร์เนี่ยสแปมแซ่ใส่ผมนะครับผมบอกเลยว่าโคตรหัวร้อนนะตอนนั้น และอีกโหมดนะครับก็คือโหมดสะสมการ์ดนั่นเองครับ จุดเด่นของเกมนะครับคงหนีไม่พ้นตัวละครที่มีให้เล่นมากถึง 20 ตัวนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับถ้าเทียบกับเกมต่อสู้ในสมัยนั้น และการใช้การ์ดครับก็จะมีการ์ดให้เลือกเกือบครบทุกใบตามเนื้อเรื่องเลยครับแต่ที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งครับก็คือตัวละครหลายตัวเนี่ยเวลาใช้ Final When เนี่ยครับท่ามันไม่ค่อยตรงกับในซีรีส์เท่าไหร่เลยนะครับอย่างมาสไรเดอร์ไทเกอร์ครับแล้วก็มาสไรเดอร์อิมเพลเลอร์นั่นเองครับโดยรวมก็เป็นเกมที่ให้ความบันเทิงกับชาวเราได้ในระดับหนึ่งเลยแหละครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากกลับไปเล่นกันนะครับ เกมต่อมานะครับกับ Kamen Rider Video Game หรือไอ้มดแดงที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันนั่นแหละ เกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีระบบสุดเจ๋งให้เราได้เลือกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง โหมดผู้เล่น 2 คน โหมด Team Battle ก็จะเป็นการเลือกตัวละครหลายๆตัวเนี่ยออกมาสลับตัวสู้กันนะครับ โหมดเอาชีวิตรอดนะครับหรือง่ายๆก็คือเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายนั่นเอง และไฮไลท์เด็ดที่ทำให้ผมเนี่ยรักเกมนี้นะครับนั่นก็คือโหมด Death Battle Fight the Army จะเป็นโหมดที่ให้เราเนี่ยเล่นเป็นองค์กรช็อกเกอร์ครับซึ่งก็จะเป็นการเฟ้นหาขุนพลที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับไปตบกับ V1 และ V2 นะครับซึ่งความฮาของโหมดนี้เนี่ยครับก็คือในช่วงท้ายของเกมเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยไปสู้กับ V1 และ V2 นะครับซึ่งก่อนที่เราจะได้ออกไปสู้เนี่ยคือฝั่งเราเนี่ยจะทำการส่งกิกกี้ออกไปสู้ก่อนนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าเกมมันบั๊กหรืออะไรนะแต่อยู่ดีๆเนี่ย V2 แม่งก็โดนกิกกี้กระทืบตาย <laughs> คือตอนนั้นนะผมเล่นผมแบบงงมากเลยมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เหลือแต่ V1 นะฮะในตอนนั้นในสภาพล่อแร่มากเลยมาสู้กับผมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะน่าสงสารนะฮะ <laughs> ซึ่งก็เป็นหนึ่งในความทรงจำฮาในตอนนั้นเลยที่ผมเนี่ยยังจำได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ มากันที่เกมภาคต่อกันบ้างนะครับกับ Kamen Rider V3 นั่นเองครับเกมภาคต่อจาก Kamen Rider Video Game ซึ่งก็ตามเนื้อเรื่องของไอ้มดแดงเลยครับ โดยตัวเกมเนี่ยครับก็จะมีการอัปเกรดระบบหลาย ๆ อย่างเช่นกราฟิกที่สวยกว่าเดิมนะครับซึ่งถ้าเอามาดูเทียบกันเนี่ยมันก็สวยกว่าจริง ๆ นั่นแหละ ตัวละครที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับจาก 9 ตัวนะครับมาภาคนี้นะครับมีตัวละครเพิ่มขึ้นถึง 16 ตัวนั่นเองนะครับ ส่วนโหมดการเล่นเนี่ยก็คล้าย ๆ เดิมเลยนะครับก็จะมีโหมดเนื้อเรื่องโหมด Arcade โหมดผู้เล่น 2 คน โหมด Team Battle โหมดเอาชีวิตรอด และโหมดที่ผมชอบอย่าง Fight the Destron Army ซึ่งเมื่อเราเล่นโหมด Arcade จบเนี่ยครับเกมจะทำการปลดล็อกตัวละครใหม่ๆให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับซึ่งตัวแรกที่เราจะปลดล็อกได้นะครับก็จะเป็น Destron Gigi นะครับหรือไอ้พวก Gigi นั่นแหละซึ่งมึงเอามาให้กูทำไมเนี่ย เกมต่อมานะครับกับ Kamen Rider Kuuga วิดีโอเกมครับมาถึงคิวของ มาสไรเดอร์ คนแรกของยุคเฮเซกันบ้างนะครับกับ มาสไรเดอร์ คูกะซึ่งเกมนี้เนี่ยครับผมต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเนี่ยเล่นน้อยมากๆเลยครับเพราะโหมดการเล่นของเกมเนี่ยค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยจะถูกใจผมสักเท่าไหร่ซึ่งเกมเนี่ยครับก็จะมีโหมดการเล่นหลักๆได้แก่โหมดเนื้อเรื่องครับซึ่งเมื่อเล่นจบเนี่ยเกมจะทำการปลดล็อกตัวละครใหม่ๆออกมาให้เราได้เล่นกันนะครับโหมด Arcade อันนี้เล่นจบแล้วจะไม่ได้ตัวละครเหมือนเกมที่ผ่านมาแล้วนะครับ โหมดผู้เล่น2คนและโหมดเอาชีวิตรอดนั่นเองครับ ซึ่งตัวเกมนะครับก็จะมีระบบสล็อตการ์ดนั่นเองครับซึ่งจะเป็นการสะสมการ์ดเพื่อปลดล็อกตัวละครและร่างใหม่ๆให้กับคูกะนั่นเองนะครับอย่างเช่นคูกะร่าง Ultimate นั่นเองครับที่ต้องทำการเก็บการ์ดให้ครบทุกใบนะครับถึงจะสามารถปลดล็อกมาใช้ได้ และเกมสุดท้ายนะครับเกมโปรดของใครหลายๆคนอย่าง Kamen Rider Agito Video Game ครับซึ่งก็เป็นเกมที่ผมเนี่ยเล่นบ่อยมากๆเลยแหละครับตัวเกมเนี่ยมีโหมดการเล่นค่อนข้างเยอะครับจึงทำให้ผมเนี่ยได้ใช้เวลาไปกับตัวเกมนี้พอสมควรเลยตัวเกมเนี่ยครับก็จะมีโหมดให้เราเล่นถึง7โหมดนะครับได้แก่โหมดเนื้อเรื่อง ที่จะให้เราเนี่ยได้เล่นเนื้อเรื่องตามตัวละครได้ถึง3ตัวเลยนะครับในครั้งแรกเนี่ยเกมจะให้เราเล่นเป็น มาสไรเดอร์ อากิโตะครับเมื่อเราเคลียร์เนื้อเรื่องของอากิโตะเสร็จแล้วเนี่ยเกมจะปลดล็อกโหมดเนื้อเรื่องของกิลและ GT ให้เราเล่นตามลำดับครับ ต่อมาก็จะเป็น Tag Battle Mode นะครับหรือโหมด Battle นั่นแหละซึ่งก็จะเป็นการสลับตัวละครออกมาสู้กันนั่นเองครับ โหมด Arcade โหมดผู้เล่น2คนและโหมด GT Battle Mode ครับ ซึ่งก็จะเป็นโหมดที่ปลดล็อกให้เราเล่นนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเคลียร์ในเรื่องของ GT จบนั่นเองครับ โดยจะเป็นโหมดที่ทำให้เราเนี่ยได้อัปเกรดตัว GT เป็น GTX นั่นเองนะครับเพื่อนำมาปลดล็อกเล่นในเกมนอกจากนี้ก็จะมีระบบแกลเลอรี่ครับซึ่งจะคล้ายๆกับสล็อตการ์ดของคูกะเลยสะสมการ์ดให้ครบเพื่อใช้ปลดล็อกตัวละครพิเศษมาเล่นในโหมดต่างๆนะครับ นอกจากโหมดเกมที่มีให้เราได้เลือกเล่นแล้วเนี่ยตัวละครก็มีให้เล่นเยอะตามนะครับซึ่งจะมีตัวละครให้เราได้เลือกเล่นถึง20ตัวเท่ากับริวคิเลยก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สร้างความสนุกความบันเทิงให้กับผมได้ดีมากๆในตอนนั้นเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีเกมอะไรในดวงใจกันบ้างลองมาแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ